สวัสดีครับ วันนี้เชฟชาติจะมาแจกสูตรข้าวไก่แดงอร่อยๆไว้ไปทำทานกันครับ EP นี้เป็น EP ที่1นะครับ เป็นขั้นตอนหมักไก่และย่างไก่ ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเชฟชาติด้วยนะครับ ไก่วันนี้เชฟชาติเลือกใช้เป็นส่วนสะโพกติดน่องไซส์ใหญ่นิดนึงนะฮะอยู่ที่โลเศษๆส่วนเครื่องเทศก็จะมีกระเทียมสับรากผักชีสับหอมแดงสับแล้วก็ผงพะโล้ แล้วก็จะมีเครื่องปรุงที่จะหมักแล้วก็จะมีสีส้มแดงไว้แต่งสีนิดหน่อยสูตรเดี๋ยวเชฟชาติจะขึ้นไว้ท้ายคลิปนะครับ เราก็นำเครื่องปรุงลงกระมังที่จะหมักนะฮะก็จะเป็นน้ำตาลทราย ตามด้วยซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย หรือว่าซอสหอยนางรมนี่นะฮะ ลงไปเลย เต้าเจี้ยวบด ผงปรุงรส ผงชูรส แล้วก็ตามด้วยเกลือนะฮะ คลุกเคล้าละลายรสชาติให้เข้ากันก่อนนะครับ พอเข้ากันดีแล้วประมาณนี้นะฮะเราก็มาลงเป็นกระเทียมสับรากผักชีสับแล้วก็หอมแดงสับ ตามด้วยผงพะโล้ด้วยนะฮะลงไปเลย แล้วก็คลุกเคล้าซ้ำให้เข้ากันอีกรอบ ได้แล้วเติมเป็นสีส้มแดงสีสันตามชอบเลยนะครับให้แดงมากแดงน้อยก็ตามใจท่านผู้ชมเลย เชฟชาติก็จะให้แดงระดับหนึ่งนะฮะ เช็คสีแล้วพอใจตามที่ต้องการก็นำไก่ลงหมักเชฟชาติลืมบอกนะครับไก่บ้างด้านในนิดนึงฮะตรงกระดูกนี่นะครับ รสชาติจะได้ซึมเข้าเนื้อในได้ดียิ่งขึ้นนี่นะครับบ้างนี้นะครับก็นำลงหมักเลยครับ คลุกเคล้านวดนวดนวดนะฮะประมาณ 4-5 นาทีใช้ตัวซอสหมักนี่นะฮะ ทาลงไปตามนี้นะตรงที่เราบ้างนี้นะครับยัดเข้าไปนะครับ รสชาติจะได้เข้าเนื้อนะครับ พอได้แล้วก็ปิดฟิล์มนำไก่เข้าตู้เย็นช่องธรรมดาหมักไว้ประมาณ 4-6 ชั่วโมงหรือมากกว่านี้ก็ได้ หรือเป็นการข้ามคืนเลยก็ได้นะครับ แล้วค่อยนำมาย่างกัน นี่นะครับรับรองว่าอร่อยแน่นอน พอได้เวลาก็นำมาย่างนะครับ วันนี้เชฟชาติจะใช้เป็นเตาอบไฟฟ้าในการย่าง ใช้ไฟที่180 องศาไฟล่างบน ย่างรอบแรกอยู่ที่15 นาทีถึง20 นาทีอยู่ที่ขนาดของไก่ นี่นะฮะรอบแรกนะครับ หน้าตาก็ กำลังสวยเลยครับ รอบ2นะฮะย่างซ้ำไฟ200 องศา ไฟล่างบนเช่นเดิมนะครับ รอบนี้ก็จะย่างอยู่ที่15 นาที ใช้ไฟแรงเพื่อให้หนังกรอบมากขึ้นนะครับนี่นะฮะหน้าตาสีสวยๆหอมๆหนังกรอบๆนะครับหากท่านผู้ชมจะทำทานเตรียมวัตถุดิบไว้รอได้เลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เชฟชาติจะมาลง EP 2 เป็นสูตรน้ำราดให้นะฮะ EP นี้เชฟชาติต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ